อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหัวตะพานที่เคารพรักทุกท่าน ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศล สำหรับวันนี้หน่วยกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกับโรงพยาบาลอำนาจเจริญโรงพยาบาลหัวตะพาน คณะเจ้าหน้าที่ พี่น้องอสม แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลหัวตะพานและจากรพสตทั้งสิบเอ็ดแห่งของอำเภอหัวตะพาน ก็ได้ ร่วมกัน มา รับบริจาคโลหิตณศาลาประชาคมอำเภอหัวตะพานแห่งนี้นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับท่านที่มีจิตอันเป็นกุศลที่จะบริจาคโลหิตนะครับครั้งแรกก็จะ ท่านก็จะได้เข็มแล้วก็ได้ใบประกาศเกียรติคุณนะครับ ที่เป็นการเชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็เมื่อท่าน บริจาคครบ สามสิบหก ครั้งก็สามารถที่จะ ขอรับพระราชทาน เข็มจากสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาได้นะครับหรือว่า หากท่านบริจาคครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับก็ที่จะสามารถที่จะ ขอ พระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหัวตะพานนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องประชาชน ส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มัธยมศึกษาวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน หรือว่าส่วนของพี่น้องอสมนะครับก็ได้ร่วมใจกัน มาบริจาคโลหิตณศาลาประชาคมอำเภอหัวตะพานแห่งนี้นะครับซึ่งวันนี้ หน่วยกาชาดของเรานะครับก็เตรียมพร้อมที่สุดที่จะมารับบริการให้พี่น้องนะครับนอกจากที่จะรับบริจาคโลหิตเสร็จแล้วก็ยังมี รับบริจาคอวัยวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายดวงตา อะไรต่างๆมากมายนะครับท่านใดที่ มีจิตอันเป็นกุศลก็โปรดลงชื่อแล้วก็กรอกรายละเอียดแสดงความจำนงไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องก็ มา บริจาคโลหิตจำนวนมากนะครับซึ่งแตกต่างจากครั้งที่ผ่านๆมานะครับเป็น มวลชนที่ใหญ่พอสมควรนะครับวันนี้ผมคาดว่าคงได้ โลหิตไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบยูนิตนะครับประมาณนี้นะครับว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็ได้ประมาณ เกือบร้อยหรือว่าร้อยต้นๆนะครับแต่วันนี้น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบยูนิตน่าจะโอเคอยู่นะครับวันนี้ก็มีหลายพื้นที่หลายหน่วยงานนะครับที่
ไม่เห็นป้าย
มีจิตอันเป็นกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ผู้ที่ สนับสนุนข้าวของเครื่องใช้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น กระติกน้ำเป็นพัดลมเป็นตะกร้าเป็นอะไรต่างๆนะครับน้ำยาล้างจานนะครับที่ท่านมองเห็นคร่าวๆนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องสมนาคุณนะครับเป็นของที่ระลึกจาก หน่วยกาชาดนะครับที่จะ ให้พี่น้องที่มีจิตอันเป็นกุศลบริจาคโลหิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะไปจับฉลากเพื่อลุ้นรางวัลนะครับอาจจะได้ของสิ่งละอันพละน้อยติดไม้ติดมือกลับบ้านไปใช้สอยที่บ้านนะครับก็เป็นการตอบแทน พี่น้องที่เสียสละแล้วก็เป็นมีจิตอันเป็นกุศลนะครับที่จะมาบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตให้กับ ผู้คนมากมายที่ประสบเหตุประสบอันตรายนะครับหรือว่าบุคคลที่มีจิตอันเป็นกุศลเพิ่มเติมไปก็คือการบริจาคอวัยวะนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะแสดงความจำนงกรอกรายละเอียดได้ที่โต๊ะของเรานะครับด้านตะวันตกเพราะนั้น เมื่อท่านได้แจ้งความจำนงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อ ถึงเวลา หน่วยกาชาดก็จะ ไปรับอวัยวะของท่านในกรณีที่ ท่านได้แจ้งความจำนงไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มี ประชาชนหลายองค์กรหลายหน่วยงานนะครับ ที่มาร่วมบริจาคโลหิตนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันทางผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้าน ทาง พี่น้องอสมนะครับ ที่ได้รับมอบหมายหรือบุคคลที่เคยบริจาคเป็นประจำไปแล้วนะครับเมื่อเขาได้ข่าวว่ามีการรับบริจาคโลหิตเขาก็จะ มาบริจาคโลหิตเป็นประจำนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านใดที่ สามารถบริจาคโลหิตได้ก็ ทำให้บุคคลนั้นนะครับมี จิตใจหน้าตาที่อิ่มเอิบแจ่มใสนะครับมีจิตใจเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับวันนี้ก็ สรุปคร่าวๆนะครับหลังจากที่เรารับบริจาคโลหิตตั้งแต่เช้านะครับไปถึงประมาณเกือบบ่ายโมงนะครับ ก็สรุปได้ว่ามีผู้มาแสดงความจำนงมากกว่าสามร้อย ท่านนะครับ แต่ก็สามารถที่จะรับได้เนื่องจากว่าอาจจะมี ปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สามารถที่จะรับบริจาค จากท่านได้อย่างเช่นความดันโลหิตสูงหรือว่าเลือดไม่มีน้ำหนักเลือดลอยอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าการพักผ่อนไม่เต็มที่หรือว่าอยู่ระหว่างรับประทานยา หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแบบนี้นะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะรับบริจาคได้นะครับ วันนี้ก็สรุปเป็น ยอดก็คือได้ โลหิตที่
อ่า ได้หยังล่ะผู้ใหญ่ทักโอ้เพิ่นได้กระติกน้อยตัวนี้ <laughs> เออเออใส่น้ำแข็ง เออใส่น้ำแข็งไปกินหน้า เออพุกดูไปให้ไปหน้า <laughs> อ่า อยู่ไรเคนชมพูกำลัง ทำการหาเส้น <laughs> ผู้ลางคนกับเส้นบ่มีนะครับไม่ใช่เด็กเส้น ผู้ใดที่ เนื้อหนังหลายๆแน่นี่เป็นหู หาเส้นยากจังหน่อยนะครับ แต่ว่าโอ้ย เจ้าหน้าที่พยาบาลเป็นเก่งขนาดเลือเส้นอยู่เรื่องคนไหนก็บ่นำหาได้ ข้ามไม่ถึงนะครับ ตีแป๊ะแป๊ะเข้าเดียวกับโผล่ขึ้นมาแล้ว
บริจาคทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยูนิตนะครับ นับว่าเป็น จำนวนที่สูงยิ่งนะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับ เป็นเวลาหลายปีนะครับ ก็ได้ประมาณ สัก แปดสิบเก้าสิบ หรือว่าร้อยต้นๆนะครับ แต่วันนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยูนิตนะครับ ก็ ในนามของเหล่ากาชาด หน่วยกาชาดของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย <laughs> ครับเอาเลยยัง อันนี้ไล่ยังครับเนี่ย
บริจาคทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยูนิตนะครับ นับว่าเป็น จำนวนที่สูงยิ่งนะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับ เป็นเวลาหลายปีนะครับ ก็ได้ประมาณ สัก แปดสิบเก้าสิบ หรือว่าร้อยต้นๆนะครับ แต่วันนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยูนิตนะครับ ก็ ในนามของเหล่ากาชาด หน่วยกาชาดของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้นะครับ
คักหลายคักหลาย
ไปเรื่อยๆ
อ่า
ลำพูไทย
ลำพูไทยแบบบาน